สวัสดีค่ะ พบกับพี่ Nui English Breakfast นะคะ ก็แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมีน้องส่งคำถามเข้ามากันอีกแล้วค่ะ คำถามของเขาที่ส่งมาทางอีเมลก็คือคำว่า yet ใช้กับ tense ไหนได้บ้าง นอกจาก perfect tense มาจากน้องชิโนสุเกะนะคะ yet เนี่ยนะคะ เวลาที่เราเรียนกันช่วงมัธยมเนี่ยน้องๆจะรู้ได้เลยว่ามันใช้กับ present perfect ค่ะ present perfect ก็คือ has have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ present perfect จะใช้ก็ต่อเมื่อเราพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน และมีแนวโน้มจะต่อไปในอนาคตค่ะ โดยคำว่า yet ตรงนี้นะคะใช้เป็น adverb ขยายกริยา มักจะใช้ในประโยคคำถามกับประโยคปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างเช่น Have you finished your work yet? ทำงานเสร็จหรือยัง เราตอบไปค่ะว่า I have not finished my work yet. ทำงานยังไม่เสร็จ หรือว่า I have not yet finished my work สังเกตนะคะว่า yet เป็น adverb อย่างที่พี่ Nui บอกนะคะ คือขยายกริยาค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยเรามีที่วางได้ 3 ที่นะคะ 1 ก็คือหน้าประโยคก็ได้ 2 คือหลังประโยคก็ได้ หรือว่าจะเป็น 3 ติดกับกริยาก็ได้ แต่ว่าคำว่า yet เนี่ยนะคะ จะนิยมวางอยู่แค่ 2 ที่ค่ะ ก็คือติดกับกริยา หรือว่าวางไว้ท้ายประโยคเลยค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ เราใส่ yet ไปก็เพื่อเน้นเท่านั้นค่ะ ไม่ได้มีความหมายในเชิงสาระอะไรนะคะ น้องๆ ก็จะเห็นว่า I have not finished my work yet มันก็จะมีความหมายเท่ากับ I have not finished my work นั่นเองค่ะ แต่ yet นะคะมันยังมีความหมายอื่นๆ อีกค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้กับ perfect tense ก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันค่ะ yet นะคะมันอาจจะใช้เน้นเพื่อแสดงว่าเวลานี้ก็ได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเป็นเวลานี้นะคะ ปัจจุบันน้องๆก็ต้องใช้มันกับกริยาช่องที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือ present simple นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น My food is not ready yet ก็แปลว่าอาหารของฉันเนี่ยยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่เสร็จค่ะ My parents are not home yet. พ่อแม่ยังไม่ถึงบ้านค่ะ เห็นนะคะ yet กับกริยาช่องที่ 1 ก็ได้ค่ะ และที่น่าแปลกอีกนะคะ yet ยังสามารถใช้กับอนาคตได้อีกด้วยค่ะ เพื่อเน้นนะคะ He will yet go to America someday ก็จะแปลว่าเขาวันใดวันหนึ่งเนี่ยก็จะไปที่อเมริกาค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ yet ยังสามารถใช้เน้นนะคะ เพื่อแสดงว่ามีอีกนะคะ หรือแปลว่ามากขึ้นไปอีกค่ะ อย่างเช่น There is yet another problem ก็จะแปลว่ายังมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งค่ะ ใส่มาเพื่อเน้นเท่านั้นนะคะ และอีกประโยคนึงนะคะเรายังใช้ yet เนี่ยเน้นในเชิงระดับหรือว่า degree ได้อีกด้วยค่ะ พูดถึงคุกกี้นะคะ Cookie is yet more handsome than he looks on TV.
ก็จะแปลว่าตัวจริงของคุกกี้เนี่ยเขาดูหล่อกว่าที่เห็นในทีวีอีกค่ะ สรุปนะคะน้องๆ เห็นไหมคะว่า yet เนี่ยมันมีที่ใช้มากกว่าในเรื่องของ perfect tense อีกนะคะ เพราะว่ามันมีหลายความหมายค่ะ เน้นเวลาก็ได้ จะเป็นเวลาในช่วงของปัจจุบันก็ได้ ช่วงอนาคตก็ได้นะคะ ยังเน้นในเรื่องของปริมาณก็ได้ เน้นระดับก็ได้ค่ะ ก็มันจะสามารถใช้ได้กับหลาย tense นะคะ ข้อควรระวังนะคะ น้องๆอาจจะพบ yet ในอีกความหมายหนึ่งค่ะ ที่มักจะใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะแปลว่า แต่ค่ะ ใช้เป็นคำสันธานเชื่อมประโยค 2 ประโยคนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ Cookie is handsome, yet he does not have a girlfriend. ก็จะแปลว่าคุกกี้เนี่ยก็หล่อนะคะ แต่ว่าเขายังไม่มีแฟนค่ะ เห็นไหมคะ เชื่อมประโยค 2 ประโยคเข้าด้วยกันนะคะ ประโยคหน้ากับประโยคหลังเนี่ยมีความหมายขัดแย้งกันค่ะ ดังนั้น yet ในแบบนี้นะคะ มันจะมีความหมายเท่ากับ but ที่แปลว่า แต่ค่ะ และก็ยังมี however อย่างไรก็ตาม nevertheless กับ nonetheless ก็แปลว่าแม้กระนั้นค่ะ สรุปนะคะ yet มีหลายความหมายค่ะ จะใช้กับ tense อะไรนั้นต้องขึ้นอยู่กับประโยคที่นำ yet เข้าไปใช้ด้วยค่ะ และถ้าใครมีคำถามดีๆ แบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ส่งมาหาพี่ Nui ได้เลยค่ะ ที่นี่ englishbreakfast@thaipbs.or.th ค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะที่ Facebook นะคะ www.facebook.com/englishbreakfastcookiescafe นะคะคุกกี้อย่าลืมเติม s ด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามภาษาอังกฤษกวนใจก็อย่าลืมคิดถึงพี่ Nui ที่ English Breakfast นะคะ บ๊ายบายค่ะ